ชานะครับ นี่คือรายวิชา HS821116 สุนทรียศาสตร์นะครับก็หนังเรื่อง I am Sam สุภาพบุรุษปัญญานิ่มนะครับก็ จบไปด้วยความเรียบร้อยนะครับก็สนุกสนาน โศกเศร้าเคล้าน้ำตาแล้วก็มีตลกขบขันบ้างนิดหน่อยนะครับก็ ประกอบเรื่องตอนนี้พวกเราอยู่ในห้องประมาณ 7-8 คนเนาะนะครับเพราะนั้นก็ นักศึกษาคนไหนที่ จะต้องไปเรียนต่อหรือเรียนต่อใน16 นาฬิกาต่อไปเนี่ยนะครับ ก็เชิญเข้าไปเรียน ออนไลน์หรือ onsite ที่พวกเราเรียนเนาะนะครับสำหรับนักศึกษาที่ไม่ได้เรียนนะครับก็ขออนุญาตคุยกันต่อนิดนึงประมาณ10 นาทีเนาะนะครับสำหรับเพื่อที่จะสรุปหนังเรื่องนี้นะครับเพื่อที่จะ เป็นกรณีศึกษาสำหรับเรื่องราวของ ปัญหา สุนทรียศาสตร์นะครับหนังเรื่องนี้ ความจริงเอาไปประกอบในเรื่องของตลกขบขันในเรื่องของความจริงในเรื่องของ ความเศร้าความเหงา ก็ยังได้เนาะนะครับรวมทั้งดนตรีประกอบด้วยนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่เมืองลิเวอร์พูล หรือนิวคาสเซิลนะครับก็ ในช่วงที่ยุคน่าจะเป็นปี 60 หรือ 70 นะ 1960 ถึง 70 นะครับก็ ถึง 80 ด้วยนะครับก็ช่วงนั้น ดนตรี The Beatles นะครับหรือชื่อในภาษาไทยที่รู้จักกันดีก็คือสี่เต่าทองเนาะนะครับก็ มีเพลงเพราะๆเยอะนะครับก็เดี๋ยวอาจารย์จะความจริงอาจารย์ โพสต์เพลงไว้อยู่ในกลุ่มรายวิชาสุนทรียศาสตร์ให้พวกเราได้ฟังเนาะเพลงของ The Beatles นะครับก็ พวกเราสามารถที่จะฟังแล้วก็ ฟังเพลงเหล่านั้นแล้วมาดูหนังเนี่ยจะมีความสนุกมากเนาะนะครับก็นี่คือ หนังเรื่อง I am Sam สุภาพบุรุษปัญญานิ่มนะครับก็ ขอคุยกับวิจิตราพร้อมเพรียงนะครับสุทธาสินี แล้วก็มีใครอีกบ้างเนี่ยนะครับที่ยังอยู่ในสายนะครับ ถ้าไม่ไป เรียนต่อนะครับก็คุยกันประมาณสัก10 นาทีนะครับ มีสโรชาวิจิตราสุทธาสินีสสิฉายนะครับ แล้วก็สุภาสินี บุญสิตานะครับก็ที่ยังอยู่นะครับก็เป็นการคุยสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ ขอฟังเสียง บุญสิตาก่อนนะแล้วกัน บุญสิตาวรเมธ ราพินใช่ไหมครับ อยู่ในสายไหมครับ ฟังเสียงบุญสิตาอีกคนหนึ่งสุภาสินี
ค่ะอาจารย์
สุภาสินี อยู่คณะอะไรครับ
อยู่บริหารค่ะ
บริหารปีไหนแล้วครับ
ปีสามค่ะ
เคยดูหนังเรื่องนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ
ดูเธอดูตั้งแต่ต้นจนจบเนาะไม่ลุกไปไหนเนาะ
หนูดูเป็นบางช่วงค่ะอาจารย์เพราะว่าบางทีหนูก็มันไม่ได้ยินเสียงแล้วหนูก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
หนังมันยาวเนาะหนังมันยาวทีนี้หนังเนี่ยพวกเราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดใน Google Classroom แล้วก็ต้องดาวน์โหลดลงใน PC นะครับหรือโน้ตในโน้ตบุ๊กจะดูได้สะดวกแล้วก็ไม่ติดขัดเนาะนะครับ คลื่นมันก็จะไม่กระตุกกระตักเสียงก็จะชัดเจนอยู่นะครับ ถ้าดูในหนังหรือดูที่ห้องเรียนเนี่ยปกติถ้าเรียน onsite เนี่ยอาจารย์ก็จะเปิดในห้องเรียนแล้ว เสียงมันจะดีกว่านี้ถ้าไปดูในโรงหนังก็จะได้บรรยากาศดีกว่านี้เนาะนะครับ เอาทีนี้สุภาสินีสรุปสิ่งที่เรียนรู้ในวันนี้สักนิดหนึ่ง ดูกับหนังเรื่องนี้
ค่ะก็สำหรับสิ่งที่เรียนรู้จากหนังนะคะก็คือ คนที่เขาเป็นพ่อนะคะคนที่เป็นพ่อที่เป็นออทิสติกที่เขามี สติสัมปชัญญะแค่เท่าเด็กอายุ8 ขวบก็คือเขามีลูกกับผู้หญิงคนนึงแล้วทีนี้เขาก็ เหมือนตอนแรกก็เลี้ยงดูแล้วหนูก็มีบางช่วงที่หนูไม่ได้ดูก็หนูมาดูตอนเกือบท้ายเลยค่ะอาจารย์ก็เห็นตอนที่
อืม
เขาไปหาทนายเพื่อที่จะ อยากจะ เลี้ยงดูลูกอยากเอาลูกมาเลี้ยงอะค่ะที่เขาอยากมีสิทธิ์เลี้ยงดูลูกแล้วทีนี้เหมือน คนเขาเป็นแม่หรือเปล่าคะ แล้วเขาก็มีสามีใหม่เขาก็เอาลูกไปเลี้ยงเองแล้วก็เหมือนกับ ศาลก็มีคำสั่งให้เหมือนไม่อยากให้ คนที่เป็นพ่ออะค่ะ เข้าใกล้ลูกดูก็คิดว่าน่าจะเป็น feel ประมาณนั้น แล้วทีนี้พอดูไปเรื่อยๆก็
อืม
เหมือนหนูก็สรุปได้ว่าก็คือคนที่เป็นพ่อเขาก็มีความพยายามที่จะเข้าหาลูกเพื่อที่จะ อยากอยู่ใกล้ชิดลูกอยากเลี้ยงลูกเองจนสุดท้ายเขาก็ได้ทำสำเร็จค่ะอาจารย์
อืม ทีนี้จริงๆก็ เธออาจจะดูบางช่วงบางตอนเนาะ ผู้หญิงที่มารับเด็ก ไปเลี้ยงนั่นคือพ่อแม่บุญธรรมเนาะนะครับ
อ๋อค่ะ
พ่อแม่บุญธรรมที่สถานสงเคราะห์ ไปหามาหรือสถานสงเคราะห์เป็นคนจัดให้ เป็นคนมีฐานะดีแต่ว่าไม่มีบุตรไม่มีลูกอะไรทำนองนี้เขาก็จะมาหาเด็กที่สถานสงเคราะห์ไปเลี้ยง แล้วก็ศาลก็อนุญาตอะไรทำนองนี้นะครับในขณะที่ พ่อจริงๆของเด็กเนี่ยอยากจะเลี้ยงดูเองนั้นก็ต้องต่อสู้กับทางศาลเนาะนะครับเอาทีนี้เธอดูจบแล้วรู้สึกยังไง
ตอนแรกหนูเศร้ามากค่ะตอนที่ หนูรู้สึกว่าหนูเศร้าตอนที่ พ่อเขาไปหาลูกแล้วลูกบอกว่าทำไมพ่อถึงทิ้งหนูไป อะไรอย่างนี้ทำไมพ่อลืมหนูอะไรหนูรู้สึกหนูเศร้ามากหนูเกือบจะร้องไห้ค่ะอาจารย์
อืม จริงๆเธอต้องดูม้วน
หนูรู้สึกเศร้า
แผ่นที่หนึ่งครับ ดูแผ่นที่หนึ่งเพราะว่าแผ่นที่หนึ่งเนี่ยอาจจะยืดยาวอาจจะยืดยาดเนาะแต่ว่าแผ่นที่หนึ่งเนี่ยเป็นการปูเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่าง พ่อกับลูกแล้วเนี่ยมันจะมาพีคตอนที่เธอเห็นเนี่ยนะครับ มาพีคมาคือมาจุด
แค่เห็นฉากนี้หนูก็รู้สึกว่ามันเศร้ามากเลยค่ะอาจารย์
เพราะนั้นเดี๋ยวเราเธอไปดูอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับ สุภาษินีเธอระบุเพื่อนในจออีกคนหนึ่งให้อาจารย์หน่อย
วิจิตราเลยค่ะ
วิจิตราใช่ไหมเพื่อนเดียวกันเพื่อนเดียวเพื่อนห้องเดียวกันป่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ
วิจิตราอยู่ในห้องไหมเนี่ย ในซูมใน
ค่ะ
วิจิตราดูตลอดไหม
หนู ค่ะหนูก็ไม่ได้ดูตลอดค่ะก็เหมือนสุภาชินีคือ จอที่หนูดูอะค่ะวิดีโอมันไม่ smooth แล้วก็มีบางตอนก็ นานนะคะที่เสียงมันหายไปค่ะ ก็ดูบางตอนค่ะ
เดี๋ยวไปดาวน์โหลดลงใน โน้ตบุ๊กแล้วก็ดูมันจะดูดีเนาะแล้วก็ดู ให้ต่อเนื่องนะครับหนังนี้ต้องดูต่อเนื่องแล้วก็นะจะได้อารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของสุนทรียะเนาะนะครับ ความต่อเนื่อง จะเห็นโดยเฉพาะม้วนที่หนึ่ง แล้วก็เปิดเพลงของ The Beatles นะครับสีตัวทองดูนะครับในภาพเพลงที่ ดารา พระเอกกับเพื่อนๆกำลังเดินข้ามถนนแล้วก็ถือลูกโป่งนะครับ ในหนังใน มิวสิกของ The Beatles ก็จะมีฉากนี้ด้วยเนาะนะครับก็ เราลองไปค้นหาดูนะครับวิจิตราดูหนังเรื่องนี้เราเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าพ่อเขาอะค่ะรักลูกเขามากเลยค่ะแล้วก็ลูกเขาก็รักพ่อเขาด้วยค่ะก็ได้เห็น moment อบอุ่นหลาย moment ค่ะ
แล้วก็แล้วหนังเรื่องนี้ประกอบความคิดเรื่อง ศิลปะ ศาสนาหรือศีลธรรมหรือความจริงเนาะนะครับ เรื่องนี้บอก ความจริงบอกความเป็นศีลธรรมอย่างไรบ้าง ความดีความงาม
ความจริงเหรอคะก็คือ เด็กอะค่ะเป็นลูกเขา แล้วเขาก็ รักลูกเขา เออ ขออภัยค่ะไม่ทราบ
ก็ตอนนี้ก็เป็นทัศนะส่วนหนึ่งเนาะนะครับ อีกคนหนึ่งเธอระบุไปอีกสักคนหนึ่งวิจิตราเดี๋ยวคุยกันหลัง
เอาบุญสิตาแล้วกันค่ะเพื่อนกัน
ใครนะครับ
บุญสิตาค่ะ
คุณสิตาวรเมธ ลาพิน พวกเราอยู่ด้วยกันไหมเนี่ยหรืออยู่คนละห้อง บุญจิตารู้สึก
คนละห้องค่ะ
อาจจะ ไม่อยู่หรือเปล่าตรงนี้อาจารย์ทักที่แรกไม่มีเสียงตอบเนาะนะครับ เอาต่อไปอีกคนมาแล้วกันเธอ บุญจิตราหรือจะเหลืออยู่สโรชากับสสิฉายรู้จักกันไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
ลองดูสสิฉายเนาะนะครับ คำพาพลอยู่ในห้องไหมครับ
ค่ะอาจารย์
เสียงไมค์ สสิฉายยังอยู่ไหมเนี่ย อีกคน
อยู่ค่ะอาจารย์อาจารย์ได้ยินไหมคะ
สโรชาตรา ชูเนาะ
ค่ะ
สโรชาอยู่คณะอะไรครับ
ศึกษาศาสตร์ค่ะ
ศึกษาศาสตร์เอกสังคมหรือเอกอะไร
เอกสังคมค่ะ
ดูหนังจบไหม
ดูจบค่ะแต่ว่าบางช่วงไม่ค่อยได้ยินค่ะแล้วก็สัญญาณไม่ค่อยดีค่ะ
หนังมันสะดุดเนาะแล้วก็ไปเปิดดูทีนี้เธอดูหนังเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะอย่างแรกเลยก็คือต้องชื่นชมคนเป็นพ่อนะคะถึงแม้ว่าเขาจะ อาจจะเรียกว่าไม่ครบ32ประการก็ยังไงอยู่เพราะว่าเขาก็เป็นออทิสติกใช่ไหมคะแต่ว่าเขาก็ยัง
ออทิสติกครับ
พยายาม เลี้ยงลูกให้มันดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ถึงแม้ว่าแบบว่า ศาลจะสั่งให้แบบว่าให้มีคนอื่นเข้ามาดูแลแต่ก่อนหน้านี้เขาก็คือพยายามเต็มที่ ทั้งแบบว่าทั้งทำงานบ้าน หรือว่าหาคนมาคอยดูแลลูกแทนตอนที่เขาทำงานอะไรแบบนี้ค่ะมันแสดงถึงคุณธรรมจริยธรรมของคนเป็นพ่อที่ควรจะทำ ค่ะ
ก็เป็นหนัง ประกอบเรื่องนี้เนาะก็ เรื่องราวดาราคนที่เป็นเด็กเนาะนะครับก็ หนังออกมาฉายตอนปี 2004 น่าจะรุ่นเดียวกับพวกเราตอนเกิดนั่นแหละ ใช่ไหม ตอนนี้ดาโกต้าฟิลมิงเนาะนะครับก็น่าจะอายุ ก็น่าจะ20 25ประมาณนั้นน่าจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวเป็นเด็กปี 2000 เนาะนะครับ เด็กปี 2000 ก็น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับพวกเรานี่แหละนะครับก็ โตแล้วนะครับแล้วก็ส่วนดารา ชอนเพนนะครับก็ผู้ชายก็แสดงหนังได้สมบทบาทดีเนาะนะครับก็ หนังเรื่องนี้ออกมาพร้อมกับหนังเรื่องForrest Gump นะครับForrest Gump เป็นหนังที่เกี่ยวข้องกับการเมืองแต่ก็เป็นออทิสติกเหมือนกันนะครับก็เป็นหนังที่ดีได้รับรางวัลออสการ์ หนังเรื่องนี้ได้เข้าชิงนะครับแต่ว่าแต่ความจริงระหว่าง Forrest Gump กับ เรื่องนี้เนี่ยอาจารย์ชอบหนังเรื่องนี้นะครับForrest Gump ก็ดีดีก็ต้องดีมากๆนะครับแต่ว่า มันเป็นเรื่องการเมืองเป็นเรื่องของชีวิตที่มัน ลงทุนสูงมากนะครับหนังเรื่องนั้นแต่ว่าเรื่องนี้ลงทุนไม่สูงแต่ว่าก็ให้อารมณ์ความรู้สึกที่ดีเนาะนะครับเพราะนั้น เวลามาประกอบในเรื่องการเรียนวิชาสุนทรียศาสตร์เนี่ย ก็ทำให้ได้อารมณ์ความรู้สึกที่หลากหลายนะครับรวมทั้งมันมีเพลงด้วยมีงานศิลปะ ที่เป็นที่พวกเราเรียนประกอบมาตั้งแต่เทอมแรกนะครับก็เป็นส่วน ในเรื่องของการเรียนการสอนเพราะฉะนั้นเนี่ยในหนังนะครับก็ ในเรื่องของประสบการณ์ทางสุนทรียะหนังเรื่องนี้ก็จะประกอบในเรื่องของ ตลกขบขันความจริงความเศร้าความเหงา นะครับแล้วก็ศีลธรรมนะครับระหว่าง ความคาดหวังของสังคมกับความเป็นจริงในชีวิตจริงอะไรทำนองนี้นะครับก็ เป็นการตอบโจทย์ตรงนี้เพราะนั้นเนี่ยก็ ตอนนี้ 16:19 น.ก็เลยมาแล้วนะครับก็ กิจกรรมนี้มีใบงานให้นะครับก็ถือว่าเป็นการดูหนัง แล้วก็ เป็นคลิปที่2ของการ อัดในรายวิชาวันนี้นะครับก็เรื่องความจริงความ ศิลปะความจริงแล้วก็ศีลธรรมนะครับก็ ประกอบเรื่องนี้เพราะฉะนั้นก็จะมีใบงานให้พวกเรา อีก จะพบกันกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งก็ น่าจะเป็นการออนไลน์นะครับพอออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย กิจกรรมสุดท้ายที่อาจารย์จะดีไซน์ให้พวกเราเนี่ยก็คือเรื่องของการไปดูหนังในโรงของจริงเนาะนะครับ ทีแรกว่าได้คุยกับอาจารย์ได้คุยกับท่านรองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับว่าจะ ให้ไปดูหนังโรง ที่ เซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลพลาซ่าเนี่ยนะครับก็อาจจะไปดูครูคำค่อยอะไรทำนองเนี้ย แต่ว่ามันต้องมีค่าใช้จ่าย คือต้องเสียเงินค่าดูนะครับเพราะว่าโรงหนังเขาทำเป็นธุรกิจเนาะนะครับ ทำธุรกิจถ้าพวกเรานะครับ ถ้าพวกเราสนใจอยากไปดูในโรงเรื่องครูของค่อยเนี่ยน่าจะเสีย ค่าเข้าชมเนาะนะครับเราไปดูหนังในโรงมันจะเห็นของจริงอะไรบางอย่าง คือประเด็นหนึ่งคือพวกเราต้องไปดูนะครับ ถ้าไปพร้อมกันพวกไปดูครูของค่อยเราก็อาจจะมี ค่าตั๋วลดพิเศษแต่ไม่มากเนาะนะครับ นี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือว่าพวกเราต้องไปดูในโรงหนังคือถ้าไม่ได้ดูครูของค่อยเนี่ยนะครับ ก็ต้องไปดูหนังในโรงเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่พวกเราชอบนะครับ ในประเด็นที่ ตอบโจทย์เรื่อง สุนทรียะ ศิลปะความดีความงามแล้วก็ความจริงเนี่ยนะครับศิลปะศีลธรรมความจริงอะไรเนี่ยแล้วก็ ดูเรื่องของงานการตกแต่งภายในโรงหนังว่า มันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดสุนทรียะอย่างไรทำไม โรงหนังจะต้องมีที่สูงที่ต่ำมีนั่งเป็นลำดับแล้วก็การใช้เสียง ที่มันทำให้การดูหนัง มีความสนุกเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของมัณฑนศิลป์เนาะนะครับมัณฑนศิลป์ก็คือ การประดับตกแต่งภายในที่ทำให้เกิดความ สวยงามเกิดความไพเราะเกิดความสุนทรียภาพในการดูในการฟัง ซึ่งเวลาพวกเราไม่ได้เรียนมัณฑนศิลป์ไม่ได้เรียนสุนทรียศาสตร์ เวลาพวกเราไปดูหนังเนี่ยก็จะดูแบบผ่านๆไม่มีความสังเกตเรื่องของการต้อง เสียงต้องวางอยู่ตรงไหน พื้นที่ต้องปรับอย่างไรแต่ทำนองนี้นะครับแต่ถ้าดู เรียนรายวิชานี้เราไปดูเนี่ยเราจะทำให้ เกิดความรู้เรื่องในเรื่องของการสังเกตที่จะต้องดูความรู้พวกนี้เนาะนะครับก็ เป็นกิจกรรมสุดท้ายที่อาจารย์จะให้พวกเราไปดูเนาะนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ รายวิชานี้สัปดาห์หน้าก็ เป็นบรรยายครั้งสุดท้ายแล้วก็จะมีกิจกรรมให้พวกเราทำเนาะนะครับคือไปดูหนัง อาจจะไปดูหนังครูของค่อยที่กำหนด ให้พวกเราไปดูพร้อมกัน หรือกรณีที่สองก็คือ ให้พวกเราต่างคนต่างไปดูแล้วแต่จะเป็นเรื่องไหนนะครับแล้วก็จะมีใบงานให้เป็นใบงานสุดท้ายแล้วก็ เดือนตุลาเนี่ยอาจารย์จะไม่บรรยายนะครับก็ถือว่าปิดคอร์สไปเลยแล้วก็ ให้พวกเราลงทำกิจกรรมพร้อมกันเนาะนะครับในเรื่องของการที่จะไปดูหนังอะไรพวกนี้นะครับก็รอดูในเรื่องของการที่จะแนะแนวข้อสอบ ประมาณกลางเดือนตุลานะครับแล้วก็ปลายเดือนตุลาก็จะปิดคอร์สแล้วก็สอบ ประมาณสัปดาห์ที่3หรือสัปดาห์ที่3แล้วนะครับ สัปดาห์ที่3อาจารย์จะสอบปลายภาคสัปดาห์ที่3ของเดือนตุลาคมเนาะนะครับเพราะนั้นเนี่ยช่วงนั้นก็เป็นช่วงออกพรรษาแล้วก็จะมีงานกฐิน ดังนั้นก็อาจารย์ก็จะ ช่วยงานกฐินของมหาลัยแล้วก็ของสังคมส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นการปิดคอร์สพอดีแล้วก็สอบปลายภาคก่อนที่จะ สอบปลายภาคก่อนที่จะ ถึงกำหนดตารางสอบของมหาวิทยาลัยเนาะอาจารย์จะสอบก่อน1สัปดาห์นะครับก็เหมือนกับ ที่เราสอบกลางภาคนะครับบางรายวิชาที่อาจารย์จะสอบก่อนตารางของมหาลัยนะครับ เพราะนั้นก็สัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์บรรยายครั้งสุดท้ายนะครับก็ ปลายเดือนกันยายนนี่แหละนะครับแล้วก็ได้พบกันอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้พวกเราดูแลรักษาสุขภาพใช้ชีวิตให้มีความสุขใช้ชีวิตให้มีสุนทรีภาพ ทุกย่างก้าวของชีวิตมันคืออุปสรรคและปัญหาอุปสรรคและปัญหาคือเครื่องทดสอบ ความเข้มแข็งความแข็งแกร่งของชีวิตเรานะครับการไม่มีอุปสรรคปัญหาก็เหมือนกับ เรากินข้าวไม่มีน้ำปลาไม่มีปลาร้าไม่มีพริกเกลือมะนาวนะครับ เพราะนั้นความเจ็บปวดความผิดหวังความพลาดหวังเป็นเหมือนรส เปรี้ยวรสเค็มรสหวานในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันประกอบกันเข้าเป็นสุนทรียภาพในชีวิตขอให้พวกเรามีความสุขในการใช้ชีวิตสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ก็ลากันเนาะนะครับ
ค่ะอาจารย์
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โทษนะคะอาจารย์คืออยากสอบถามว่าเราสามารถดูหนังได้ตั้งแต่ ตอนไหนคะหนังที่เราชอบอะค่ะ แบบเข้าไปดูใน
หนังที่ สัปดาห์สุดท้ายหลังจากที่อาจารย์บรรยายครั้งสุดท้ายเนาะนะครับ ครั้งสุดท้ายก็
ก็คือเดือนไหมคะ
เดี๋ยวเดือนเดี๋ยว จะดูตารางนิดหนึ่งเนาะนะครับ วันพฤหัสหน้าเนี่ยวันพฤหัสหน้าวันที่29เนาะนะครับ วันที่29เป็นวันบรรยายครั้งสุดท้ายเพราะนั้นเนี่ยหลังจากวันที่29พวกเราก็สามารถเลือกดูได้เลยเนาะนะครับ โดยมีอาจารย์จะมีกำหนดรายงานให้แล้วก็หัวข้อที่พวกเราเรียนมาครั้งสุดท้ายนั่นแหละนะครับ แล้วก็ไปดูหนัง เนาะนะครับ ดูหนังในโรงนะครับต้องดูหนังในโรงคงจะได้ประสบการณ์จริงเนาะนะครับ
หนังไทยหรือว่าต่างประเทศก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
หนังทุกประเภทที่เราอยากดูนะครับหนังไทยหนังต่างประเทศเพราะว่าคำถามที่อาจารย์ตั้งไว้นั่นมันเป็นทั่วๆไปนะครับซึ่งสามารถที่จะ ดูหนังทุกประเภทแล้วก็ตอบคำถามได้เนาะนะครับ ตามนี้เนาะ มีอะไรพวกเราก็ถามใน
ค่ะ ค่ะ
Messenger ของอาจารย์เนาะนะครับใน Facebook หรือในกลุ่มก็ได้นะครับก็อาจารย์จะตอบในกลุ่มให้ก็ได้ถ้าถามในกลุ่มเนาะนะครับ
อาทิตย์หน้าไม่เรียนออนไลน์เหรอเอ้ยไม่เรียน
เอาตามนี้
onsite เหรอคะอาจารย์
พอเราอยากเรียน onsite ไหมหน่อย
หนูอยากไปเรียนค่ะ
อยากเรียนใช่ไหมอาจจะปิดคอร์ส onsite เดี๋ยวอาจารย์จะประกาศให้วันจันทร์แล้วกันเนาะนะครับ วันจันทร์อาจารย์จะประกาศว่าจะเรียน onsite หรือออนไลน์นะครับก็ไปเจอกันครั้งสุดท้ายก็ดีเหมือนกันเนาะนะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
วันที่29นะครับ อาจารย์จะไปเช็คห้องอีกทีหนึ่งเพราะว่าห้องมันใช้ คอมพิวเตอร์โปรเจคเตอร์อะไรทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้ใช้นานก็ทำให้ ไม่ใช้ไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์จะไปเช็คห้องก่อนแล้วก็จะประกาศให้วันจันทร์ตอนบ่ายนะอาจารย์จะ วันจันทร์จะเป็นวันอังคารวันจันทร์อาจารย์บรรยาย เชิญกวีซีไรคุณไพวรินทร์ขาวงามมาบรรยายเรื่องปรัชญาในวรรณกรรมซีไรเนาะนะครับ ซึ่งก็ บรรยายออนไลน์เนาะนะครับก็ใครอยากจะเข้าร่วมฟังออนไลน์ก็อาจารย์จะเอาลิงก์ไปแปะไว้ที่ Facebook ของอาจารย์เนาะนะครับ ให้ผู้คนสามารถรับฟังได้ทั่วไปนะครับ กวีซีไรคุณไพวรินทร์ขาวงามนะครับ อ่ะก็สวัสดีพวกเราอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์